ตัวละครตัวนี้เป็นพี่สาวของโฮกิ และเป็นผู้ที่สร้าง Infinite Stratos หรือว่า IS ขึ้นมา ตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นตัวละครที่มีอิทธิพลมากที่สุดในซีรีส์ทั้งมีอิทธิพลในการสร้าง IS ที่มีผลกระทบต่อทั้งโลก และเธอยังมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ทั้งเหตุการณ์เล็กทั้งเหตุการณ์ใหญ่ และเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อโลก และนอกจากนี้แล้ว เธอยังได้รับการยกย่องว่าเป็นมนุษย์ขั้นสูงสุดที่มีความสามารถสูงสุดราวกับสัตว์ประหลาด ทั้งความสามารถทางร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุด พร้อมกับมีมันสมองที่ฉลาดปราดเปรื่องที่ไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้ และมีคำกล่าวตรงที่ว่า ตัวละครตัวนี้อาจจะอยู่เบื้องหลัง และเป็นคนคุมบังเหียนทั้งหมดของอนิเมะเรื่อง Infinite Stratos ที่ตัวละครตัวนี้นั้นอยู่เบื้องหลังในทุกเหตุการณ์ และควบคุมสถานการณ์ต่างๆทั้งหมด จนทำให้เธอได้กลายเป็น Last Boss ได้กลายเป็นตัวร้ายของซีรีส์ Infinite Stratos เลยทีเดียว และนอกจากนี้ เธอยังเป็นตัวละครที่มีความสวยงาม และเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในตลอดทั้งซีรีส์ เนื่องจากเธอมีรูปร่างที่น่ารักแล้วก็สง่างามพร้อมกับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีความน่ารัก ตัวละครที่สุดแสนจะ perfect คนนั้นก็คือหญิงสาวอัจฉริยะผู้สร้าง IS หนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์ ชิโนโนโนะ ทาบาเนะ
แหม ยุ่งยากจังเลยนะ ฉันคืออัจฉริยะนามว่าคุณธรรมเดจ้าฮัลโหล แค่นี้แหละแหมแต่ถ้าใช้เครื่องตรวจจับโฮกิจังที่ฉันสร้างเดี๋ยวก็คงจะเจอแล้วล่ะ ไปก่อนนะอีคุงไว้เจอกันใหม่นะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Infinite Stratos ปฏิบัติการรักจักรกลทะยานฟ้าครับในวันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของข้อมูลตัวละครอีกแล้ว ที่จากครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำจิฟุยุไปเนาะในเมื่อเราทำจิฟุยุไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาต่อที่ทาบาเนะเลย ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของทาบาเนะกันเลยครับทาบาเนะเป็นหญิงสาวที่มีดวงตาสีม่วงแดง และมีผมยาวสีม่วงอมชมพูเข้มที่มีความยาวถึงสะโพกและเธอยังมีผมหน้าม้าหลวมๆทาบาเนะมักจะมีสีหน้าที่ง่วงนอน แต่ว่าก็มีความร่าเริงซึ่งตรงข้ามกับโฮกิที่เป็นคนจริงจังมากๆ ส่วนสาเหตุของความบ้าๆบอๆของทาบาเนะนั้น สาเหตุอาจจะเกิดจากการที่เธอเนี่ยไม่ได้นอนอย่างเหมาะสมนะครับในตลอดทั้งชีวิต เช่นเดียวกับน้องสาวของเธออย่างโฮกิเลยนะครับ ทาบาเนะจะมีรูปร่างที่เพรียวบางเย้ายวนพร้อมกับมีหน้าอกที่ใหญ่ และเมื่อเปรียบเทียบขนาดกับตัวละครสาวในวัยเดียวกัน ทั้งกับจิฟุยุ ทั้งกับมายะ ตัวของทาบาเนะจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า ทาบาเนะมักจะสวมชุดเดรสสีฟ้าขาวที่ดูคล้ายกับสาวใช้ พร้อมกับมีถุงน่องติดริบบิ้นที่ขา และมีหูกระต่ายเป็นหุ่นยนต์ และมีเสื้อคลุมพร้อมกับรองเท้าแบบแมรี่เจน ทำให้ทาบาเนะมีความคล้ายคลึงกับอลิสในแดนมหัศจรรย์เลย และนอกจากนี้แล้วทาบาเนะนั้น เธอยังสวมสร้อยข้อมือสีเทานะครับบนมือของเธออีกด้วยครับ ในเรื่องของนิสัยและก็บุคลิกภาพของทาบาเนะ นิสัยของทาบาเนะทำให้ทุกคนประหลาดใจไปอย่างมาก ตรงที่ว่าทาบาเนะเป็นคนที่มีความเป็นเด็กมาก เธอมักจะวิ่งไปรอบๆเหมือนกับเด็กอย่างมีความสุข และมักจะเรียกตัวเองว่าเป็นอัจฉริยะ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความอวดดีของเธอ และนอกจากนี้นั้นทาบาเนะยังเป็นคนที่ชอบ skinship กับคนที่เธอรักเป็นอย่างมาก เธอมักจะกอดหอมแล้วก็คลอเคลียกับคนที่เธอรักบ่อยๆ จากความรู้สึกของทาบาเนะนั้น เธอบอกว่ามีเพียงแค่3คนบนโลกเท่านั้นนะครับที่มีความหมายกับเธอ ก็คือจะมีโฮกิ จิฟุยุแล้วก็อิจิกะส่วนมนุษย์คนอื่นๆที่อยู่รอบตัวของเธอนั้น ก็จะเปรียบเสมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป ที่เธอไม่สามารถระบุถึงความแตกต่างระหว่างมนุษย์อีกคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งได้ ดังเช่นในอดีตที่ทาบาเนะมักจะเพิกเฉยต่อผู้อื่นโดยสิ้นเชิง ราวกับว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีตัวตน หรือราวกับว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีอยู่จริง นอกเหนือจากทั้ง 3 คนที่ผมได้กล่าวไปก็คือโฮกิ จิฟุยุ แล้วก็อิจิกะ ทาบาเนะมักจะเข้าหาจิฟุยุและโฮกิด้วยท่าทางที่มีความดุเดือด และด้วยกริยาท่าทางแบบเด็กๆ ซึ่งจะส่งผลทำให้จิฟุยุและโฮกิเนี่ยฟาดหัวเธอ แต่เธอก็สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วมากๆ และสามารถกลับมามีพลังอีกครั้งได้ และด้วยด้านที่ซุกซนของทาบาเนะนี้ทำให้โฮกิและก็จิฟุยุมักจะรำคาญเธอไปอย่างมากเลย ถึงแม้ทาบาเนะจะมีแนวโน้มที่เป็นคนตลกขบขันเหมาะกับบุคลิกของความเป็นเด็กๆ แต่เธอก็ยังสามารถแสดงถึงความกล้าหาญและความมั่นใจเมื่อต้องเจอกับบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการต่อสู้ เธอจะมีท่าทางที่เป็นคนมั่นใจและก็จริงจัง ถึงแม้จะมีสีหน้าที่เหมือนเด็กเหมือนเดิมก็ตาม แม้ว่าเธอจะมีความภาคภูมิใจในความเป็นอัจฉริยะของตัวเอง และเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก แต่ทาบาเนะก็เต็มใจที่จะยอมรับอย่างเปิดเผยว่าเธอไม่เข้าใจกับบางสิ่งบางอย่าง เช่นอิจิกะควบคุม IS ได้อย่างไร ถึงแม้ดูเผินๆแล้วทาบาเนะอาจจะไม่สนใจเรื่องนี้ แต่ภายในแล้วเธอกลับรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมาก เพราะมันทำให้เธอรู้สึกว่าบนโลกนี้ยังมีสิ่งที่เธอไม่เข้าใจอีกมาก แล้วก็ทาบาเนะเป็นคนที่ชอบกระต่ายมาก เราจะมีหูกระต่ายเป็นโลหะบนหัว แล้วก็มีฝักแครอทนะครับในการเคลื่อนที่ ในการเลือกเครื่องแต่งกายของเธอนั้นนะครับจะเน้นไปทางนิทานสำหรับเด็ก แม้ว่าจะมีความแปลกใหม่แล้วก็แปลกตา แต่เธอก็ยังสามารถใส่ได้แล้วก็มีความน่ารัก อย่างเช่นเสื้อผ้าที่ทาบาเนะสวมใส่ก็จะมาจากตัวละครทุกตัวละครเลยนะครับ จากฮันเซลเอยจากเกรเทล แล้วก็อลิสนะครับจากแดนมหัศจรรย์ และนิสัยแล้วก็บุคลิกของเธอเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ แม้ว่าทาบาเนะจะมีบุคลิกที่ร่าเริง แต่ทาบาเนะก็ยังเป็นคนที่ไร้ความปราณี เห็นแก่ตัว และเอาแต่ใจตัวเองอย่างน่าประหลาดใจ เธอไม่ค่อยแสดงถึงความกังวลนะครับเกี่ยวกับปัญหาที่เธอทำขึ้นมา ถึงแม้การกระทำของเธอจะนำมาพร้อมกับความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งเสียหายเล็กเสียหายน้อย เสียหายต่อทรัพย์สิน เสียหายต่อชีวิตก็ตาม แต่เธอก็ไม่แยแสนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย นี่เนาะคือตัวตนที่เป็นอัจฉริยะ มันก็จะมีนิสัยและก็บุคลิกภาพที่ไม่ค่อยเหมือนกับชาวบ้านสักเท่าไหร่ ในเรื่องของพลังและความสามารถของทาบาเนะนั้น ทาบาเนะได้รับการยกย่องว่าเป็นมนุษย์ขั้นสูงสุด โดยมีความสมบูรณ์แบบโดยธรรมชาติตั้งแต่กำเนิด และความสามารถที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของทาบาเนะก็คือในเรื่องของสติปัญญา ที่ไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้ ซึ่งจะถือได้ว่าเธอเป็นบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลก และเธอยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิทยาศาสตร์ และก็หลายสาขาที่มีความเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสาขาวิศวกรรมศาสตร์ และวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ ที่นอกจากความฉลาดแล้วเธอยังเป็นนักประดิษฐ์นะครับที่มีความยอดเยี่ยม ที่สามารถสร้างสิ่งใดก็ได้เลยนะครับตามที่เธอต้องการ และในฐานะที่เธอเป็นผู้สร้าง IS เธอมีความรู้กว้างขวางนะครับเกี่ยวกับพวกมัน ไม่ว่าจะเป็น IS รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 รุ่นที่ 3 หรือแม้กระทั่งอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ การปรับแต่ง แค่เธอได้มองและสัมผัส เธอก็สามารถรับรู้นะครับถึงข้อมูลของ IS เครื่องนั้นๆได้ และความรู้ในเรื่องของ IS ของเธอนั้น ก็สามารถสะท้อนให้เห็นนะครับจากการที่เธอสร้างอาคาซาบุกิซึ่งเป็น IS รุ่นที่ 4 เครื่องแรกของโลก และทาบาเนะยังสามารถสร้าง IS ไร้คนขับอีกหลายตัวเลยนะครับที่ประเทศต่างๆนานาเนี่ยไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง และ core ของ IS ทั่วโลกนะครับประมาณ400กว่า core เนี่ยก็เป็นแกนกลางนะครับที่ทาบาเนะได้สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็น core นะครับที่ไม่มีใครสามารถทำซ้ำได้หรือว่าเลียนแบบได้และนอกจากจะสร้าง IS แล้วเธอยังสามารถเคลื่อนย้ายเครื่องจักรนะครับที่เธอกำหนดออกมาได้ผ่านการกดแค่คลิกเดียวนะครับบนรีโมทคอนโทรลและทาบาเนะนะครับยังมีอุปกรณ์และก็พลังนะครับในการโค่น IS ที่เมื่อเธอสัมผัส IS นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดหรือว่าตัวเครื่องเนี่ยก็จะสลายหายไปที่ทำให้ IS ทั้งหมดทั่วโลกนะครับไร้พลังทันทีเลยนะครับเมื่ออยู่ต่อหน้าทาบาเนะก็จะเปรียบเสมือนกับลูกๆนะครับที่เมื่อหือกับแม่ผู้ให้กำเนิดนั่นเองและนอกจากนี้แล้วทาบาเนะนะครับยังสามารถดำเนินการพัฒนาและก็แก้ไข IS นะครับที่ยังสร้างไม่เสร็จได้อย่างง่ายดายที่ถ้าหากบริษัทอื่นๆเนี่ยเป็นคนพัฒนาไม่ต้องใช้เวลานะครับค่อนข้างเยอะมากๆแต่ทาบาเนะสามารถทำให้สำเร็จได้ด้วยตัวของเธอเองและก็ยังใช้เวลาในการปรับปรุงนะครับในช่วงเวลาสั้นๆและนอกเหนือจากความฉลาดอันมหาศาลของเธอแล้วทาบาเนะยังเป็นนักบงการและนักวางแผนที่มีทักษะสูงอีกด้วยที่ทาบาเนะนะครับได้สร้างเหตุการณ์ต่างๆนานาหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับในตลอดทั้งซีรีส์ที่เหตุการณ์เหล่านั้นนะครับส่งผลกระทบต่อทั้งประเทศและก็รวมถึงส่งผลกระทบต่อโลกด้วยแต่เหตุการณ์ที่ทาบาเนะอยู่เบื้องหลังนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีใครรู้สักเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีเพียงแค่จิฟุยุเท่านั้นที่ตระหนักได้ว่าทาบาเนะอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้อย่างเช่นเหตุการณ์ของอัศวินสีขาวแฮกเกอร์ที่เล็งอาวุธนะครับในเรื่องของจรวดแล้วก็ขีปนาวุธของกองทัพทั้งหมดและเล็งไปที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นตัวการที่เป็นคนแฮกเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะครับก็คือทาบาเนะนี่แหละ และนอกเหนือจากความฉลาดและความอัจฉริยะของเธอทาบาเนะยังมีร่างกายที่มีทักษะพอๆกับความฉลาดของเธอเลยเมื่อร่างกายของเธอนะครับได้มีการเพิ่มขึ้นของระดับเซลล์ความเร็วความแข็งแกร่งความทนทานและความคล่องตัวของเธอเนี่ยก็จะมีสูงมากขึ้นทำให้เธอสามารถใช้ทักษะในการต่อสู้ได้อย่างดีที่สุดตัวทาบาเนะนะครับได้มีการอ้างว่ามีเพียงจิฟุยุที่มีชื่อเสียงในด้านของความที่เป็นผู้ใช้ S นะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเท่านั้นที่จะมีความสามารถทางกายภาพนะครับที่สามารถทัดเทียมกับเธอได้ส่วนคนอื่นๆที่เห็นในตลอดทั้งซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นอิจิกะโฮกิหรือว่าใครอื่นๆเนี่ยก็ไม่สามารถเทียบเคียงความสามารถทางกายภาพกับเธอได้เลยซึ่งก็เป็นการพิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าเธอเนี่ยแข็งแกร่งเพียงใดขณะทาเตนาชินะครับที่เป็นเจ๊ประธานนักเรียนและก็เป็นตัวละครนะครับที่มีความอัจฉริยะตั้งแต่กำเนิดทาเตนาชินะครับก็ยังยอมรับว่าเธอเนี่ยจะแพ้ทาบาเนะทันทีเลยถ้าหากทาบาเนะเนี่ยได้มีการเอาจริงดังนั้นก็เลยสามารถกล่าวได้เลยนะครับว่าความสามารถทางกายภาพของทาบาเนะนั้นเป็นคนที่สุดจัดที่สุดแล้วนะครับในตลอดทั้งซีรีส์และความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเธอก็คือทาบาเนะนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของการแทรกซึมโดยเธอได้บอกว่าไม่มีที่ไหนเลยนะครับที่เธอไม่สามารถเข้าไปได้ถ้าเธออยากจะเข้าเธอก็ต้องได้เข้าต่อให้ที่แห่งนั้นจะมีความแน่นหนามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนทาบาเนะก็ยังสามารถเข้าไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนี่แหละครับผมคือพลังและความสามารถของชิโนโนโนะ ทาบาเนะครับตัวตนที่มีความสามารถทางกายภาพราวกับสัตว์ประหลาดและยังมาพร้อมกับสติปัญญาและความฉลาดที่เหนือกว่ามนุษย์ แถมยังมีทักษะนะครับในการสรรสร้างที่มีความสูงมากๆที่ในอนิเมะเรื่อง Infinite Stratos นั้นเธอสามารถยืนอยู่บนจุดสูงสุดนะครับของตัวละครทั้งหมดได้เลยทีเดียวนี่แหละครับผมคือข้อมูลของชิโนโนะ ทาบาเนะครับ หลายๆคนก็จะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่พูดในส่วนของเบื้องหลังหรือว่าเรื่องราวของตัวละครตัวนี้ก็ที่ผมเลือกไม่พูดเนี่ยก็เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยแบบน้อยสุดๆเลยจะสามารถกล่าวได้ว่าทาบาเนะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความลึกลับมากที่สุดในซีรีส์คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ถ้าจากเท่าที่เรารู้ก็คือในตอนสมัยเด็กนะครับทาบาเนะเนี่ยได้มีการเรียนที่เดียวกับจิฟุยุตั้งแต่สมัยประถมมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยก็อยู่กับจิฟุยุมาตลอดในฐานะของเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนสมัยเรียนคนหนึ่ง แล้วก็เมื่อประมาณ 10 ปีนะครับก่อนเริ่มซีรีส์ของ Infinite Stratos ทาบาเนะก็ได้มีการเริ่มสร้าง IS ขึ้นมา แล้วก็สร้าง Core IS นะครับทั้งหมด 467 ชิ้น พร้อมทั้งสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งโลกเนี่ยต้องตกตะลึง อย่างเช่นเหตุการณ์ของอัศวินสีขาว แล้วหลังจากนั้นทาบาเนะก็ได้หายไปจากพื้นโลก เนื่องจากเธอนะครับได้ย้ายไปอยู่บนอวกาศ ในตอนที่เธออยู่บนอวกาศนั้นนะครับ เธอก็ได้สร้างสิ่งต่างๆนานามากมายเลย สร้างสถานการณ์ต่างๆ สร้าง IS สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่มีความทันสมัยออกมานะครับเรื่อยๆเลย ในขณะที่บนพื้นโลกนั้นนะครับก็ยังคงคอยพัฒนา IS ต่อไปเรื่อยๆ และทุกองค์กรและก็ทุกประเทศก็ต้องการตัวทาบาเนะมากที่สุดเลย เนื่องจากความรู้ของเธอเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับต่อพวกเขา แล้วก็จะประมาณอนิเมะนะครับตอนที่ 9 ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มีการเปิดตัวทาบาเนะขึ้นมาเนาะ จะเป็นเหตุการณ์ที่โฮกินะครับโทรไปหาพี่สาว เนื่องจากเธอต้องการ IS นะครับส่วนตัวเป็นของตัวเอง และต่อมาก็จะเป็นตอนที่ 10นะครับของซีซั่นที่1ทาบาเนะก็จะได้มีการเปิดตัวขึ้นมานะครับอย่างอลังการ แล้วก็ได้มีการแนะนำตัวแล้วก็เปิดตัว IS เธอได้สร้างขึ้นมา และหลังจากนั้นเธอก็จะมีบทบาทประปรายนะครับในตลอดทั้งซีรีส์แล้วก็อนิเมะซีซั่นที่ 2 เธอก็จะมีบทบาทนะครับในการให้ความร่วมมือกับ Phantom Trust แล้วก็ให้ความร่วมมือกับมาโดกะในการดัดแปลงแล้วก็พัฒนา IS นะครับจาก Silent Service ให้กลายเป็น Black Knight หรือว่าอัศวินสีดำแล้วก็ได้อยู่เบื้องหลังนะครับของ Phantom Trust ในการร่วมมือนะครับกับแผนการต่างๆในตลอดทั้งซีรีส์เลย ซึ่งตามตรงแล้วนะครับข้อมูลของเธอเนี่ยผมก็ไม่สามารถบอกได้มากกว่านี้แล้ว เนื่องจากมันคาราคาซังอยู่นะครับหลายๆอย่างเลย อย่าง light novel ก็ยังคาราคาซังอยู่แค่ไม่กี่เล่มเท่านั้นเองเลยทำให้ข้อมูลของตัวละครตัวนี้นะครับยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็สามารถคาดเดาได้ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่อยู่เบื้องหลังในทุกๆเหตุการณ์ ทั้งเหตุการณ์เล็กเหตุการณ์ใหญ่ เหตุการณ์ที่ส่งผลต่ออิจิกะ เหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อเนื้อเรื่องทั้งหมด ตัวของทาบาเนะนี่แหละที่อยู่เบื้องหลัง พร้อมกับตัวตนนะครับที่เป็น last boss เนี่ยก็น่าจะไม่ใช่ใครอื่นเลยนะครับนอกเหนือจากทาบาเนะดังนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมไม่ได้สรุปเรื่องราวในส่วนของข้อมูลเบื้องหลัง หรือว่าข้อมูลเรื่องราวของทาบาเนะนะครับในตลอดทั้งซีรีส์นั่นเอง ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลย ถ้ามีส่วนผิดพลาดประการใด หรือว่ามีส่วนที่ผมตกหล่นยังไงเนี่ยก็ต้องขอกราบมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบตัวละครตัวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยเนาะก็ในคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้ว ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรซีรีส์เรื่องอะไร ประเด็นเรื่องไหนอนิเมะเรื่องอะไรที่จะเพิ่มเข้ามาพอผมบอกว่าซีรีส์ใหม่หรือว่าอนิเมะเรื่องไหนที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนก็จะสังเกตแล้วนะครับว่า ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมจะเปิดตัวซีรีส์ใหม่ขึ้นมาแล้ว หรือว่าเปิดตัวนะครับในเรื่องของอนิเมะเรื่องใหม่ที่ผมจะทำขึ้นมาแล้ว ก็ต้องฝากทุกๆคนนะครับติดตามมันด้วยนะครับว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องอะไรแล้วก็คลิปเรื่องอะไรนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ